สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับป๊อปคอร์นนะเมื่อกี้ก็เพิ่งโอ้โห เดี๋ยวเรามาในเกม Mahjong Ways 1นะทุกคนเมื่อกี้นะคะเพิ่งเล่นเกมกระต่ายมากระต่ายโดดโหดมาก โอเคป้าทุกคน ตกใจยังไม่หายเลยนะคนวันนี้ก็มาในเกมต่อไปของเราก็คือมาจอง1ปกติเล่นแต่2นะ เดี๋ยวมาดูทุนกันดีกว่าว่าวันนี้พกทุนมาเท่าไหร่50 บาททุกคนดูไม่ผิด
可以看到你的牌了哦。
ดูไม่ผิด ดูไม่ผิด อยากจะรู้ว่ามาจองหนึ่งเนี่ย
二条，
มาจองหนึ่งเนี่ยสำหรับทุนแค่เนี้ยจะเป็นยังไง
五条，
โอ้โหแม่ เฮ้ยจริงดิ
二条，东园一点红。
โอ้โห จุกมาก bet 3 บาทเปิดสวยมากครับ ทุกคน bet 3 บาทเปิดสวยมาก เปิดสวยมาก
东园一点红。
เขียวนาโนมา โอ้โห เขียวมาแล้ว โอ้โห ไหลสี่เหลี่ยมต่อ โอ้โห แม่ เดือดมาก เดือดตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เดือดตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย ทุกคน10หมุนจะแตกไปเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมมาสวยครับ โอ้โห สี่เหลี่ยม3ตัว ทุกคนเมื่อกี้ บ้า ยอม มาจองหนึ่งนะคุณวันนี้มันเป็นวันอะไรกัน โอ้ มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ scatter หมุนฟรีของเรา โอ้โห จองหนึ่งนะคนจองหนึ่งจะได้หมุน12นะจองสองจะได้หมุนแค่10
东园一点红。
โอ้โห แม่
二条，
เขียวไม่มาเนาะ เรียกไอ้ตัวแพงว่าเขียวนาโนอะทุกคน
二条，二条，
สวยครับ ไม่มีตัวไหลนะ
东园一点红。
ไหลขีดต่ออยู่นะ โอ้โห ไหลสองด้วย
二条，
โอ้โห แม่ปัง สีแดงมาแบบนี้ โอ้โห 900 คน
二条。
เห็นเมื่อกี้ปะ โหดมาก ตัวแพงโหดมาก สีแดงอ่ะ พันได้ยังไง เอาจริง bet 3 บาทนะ ดูไม่ผิดค่ะ bet 3 บาทค่ะ ดูไม่ผิด ฟรีในฟรีไปอีก ฟรีในฟรีไปอีก ไหลแดงนะไหลแดงนะโอ้โหไหลตัวแพงด้วยขอ5ได้เปล่าช่องแรกอ่ะ5ไม่มาช่องแรกเนาะ โอ้โห โอ้โห ไหลโหดจริงนานๆทีเล่นนะคะมาจองหนึ่งอะทุกคนส่วนมากจะเล่นมาจองสองเพราะว่าจองสองอะไรมันเยอะกว่า โอ้โหแม่ดอกเดียว ดอกเดียว
东园一点红。
เมื่อกี้เล่นเบ็ดเท่าไหร่นะ3 บาทกี่หมุนนะ10 หมุนป่ะ10 หมุนเอา ขนาดนี้เลยเหรอทุกคน เบ็ด50ไปเลย โอ้โหลุ้นแล้วเหรอ
一点红。
เบ็ด50มาแล้วครับ เบ็ด50มาแล้วเข้าเร็วอะไรขนาดนั้นล่ะ เอ้ยตื่นเต้นนะเมื่อกี้เห็นเบ็ด3 บาทแตกแล้วแบบ อ้าวไม่แตกทุกคน มันแจกติดกันแล้วมันไม่แตกหรือเปล่า มันแจกติดกันน่ะเมื่อกี้มันแตกไปแล้วรอบนึงอ่ะ ไม่แตก อย่าว่าขอสักดอกโอ้ทุกคนไม่แตก290 บาทเองอ่ะ โอ้หลงกด หลงกด แล้วเข้าฟรีบ่อยมากแล้วเมื่อกี้ไม่แตกอ่ะทุกคนมันน่าน้อยใจจริงๆนะเอาจริง เนี่ยมันต้องแต่งแต่ครั้งแรกทุกคนเข้าใจปะ ขอปัวปัวได้บ้าเบ็ด50แล้วนะ สวยครับ สวยครับ เบ็ด50แล้วขอแพงๆได้ปะ เออไหลสองนะไหลสองนะ เคไหลแดงด้วยนะจังหวะนี้ไหลแดงด้วยอุ้ยขอสี่เหลี่ยมช่องแรก อ๋อทุกคน ถ้าสี่เหลี่ยมช่องแรกมานะจะแบบ สวยครับไหลแดงอยู่นะ ไหลแดงอยู่ไหล5ขีดต่อโอเค โอเค โอ้โห ไหลปะเนี่ย ไม่มีตัวไหลวะ โอ้โห800เมื่อกี้ก็800เอ้ยไหล5เอ้ยสวยครับสวยครับ คูณ10ไปดี คูณ10ไปดี5ขีดมาเปล่าช่องแรก2,465 บาท เออ สวยสวยสวย โอ้โหทุกคนดอกนี้ ดอกนี้ เขียวมาเปล่าเขียวช่องแรกโอ้โหทุกคนขอตัวแพงช่องแรกเฮ้ยเมื่อกี้คือ76โอ้โห12,000เบ็ด50เอาเรื่องอยู่นะทุกคน เอาเรื่องนะ เอ้ยไหลเขียวว่ะ เขียวมาว่ะ โอ้โห ทุกคนเขียวมาเมื่อกี้เห็นปะเท่าไหร่ 12,000โอ้แม่ ปังอะไรขนาดนั้นนะ ปังอะไรขนาดนั้นนะเอาจริงอันนี้ถามจริง ทุกคนโอ้โหเขียวมาอีกแล้ว เขียวมาอีกแล้ว โอ้โหสวยมาก ไหลต่อสวยครับ โอ้โหทุกคน แตกแต่ละดอก20,000อ่ะจองหนึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วทุกคนใครอยากจะตามนะตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแต่ว่าไม่แนะนำสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะเพราะแตกไปแบบ จุกๆแตกไปแบบจุกๆมากนะทุกคนก่อนจากกันไปนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องป๊อปคอร์นด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เหนื่อย <laughs> แตกเยอะมากนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็มาลงคลิปให้ดูวันละ 2-3 คลิปตอนเย็นนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ